ความสำเร็จไม่ได้มาจากความฉลาดเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความพยายามที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เซอร์ไอแซก นิวตัน เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่โลกจดจำได้ จากการค้นพบที่เปลี่ยนแปลงวงการวิทยาศาสตร์ แต่เบื้องหลังความสำเร็จของเขา คือความพยายามที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และความสามารถในการเอาชนะอุปสรรคทั้งภายในและภายนอก แม้ว่านิวตันจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการวิเคราะห์ และแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ แต่เขาก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายในชีวิต เช่น การวิจัยที่ซับซ้อน การขาดแคลนทรัพยากร และความไม่เข้าใจจากสังคมรอบข้าง แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ และใช้ความมุ่งมั่นเพื่อทำให้ความฝันของเขาเป็นจริง การค้นพบของนิวตัน เช่น กฎการเคลื่อนที่และกฎความโน้มถ่วงสากล ไม่ได้เกิดขึ้นจากความโชคดี แต่มาจากการทุ่มเทเวลาและพลังงานในการศึกษา และทดลองอย่างไม่ย่อท้อ เรื่องราวของเขาสอนให้เรารู้ว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้น มาจากการทำงานหนัก และความพยายามที่ต่อเนื่อง ในชีวิตของเรา การเผชิญหน้ากับอุปสรรค และความท้าทายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าเรามีความพยายามและความมุ่งมั่นเช่นเดียวกับนิวตัน เราก็สามารถก้าวข้ามอุปสรรค และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่มีคุณค่าได้ ขอบคุณที่รับชมเรื่องราวของเซอร์ไอแซก นิวตันในวันนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่จะมาช่วยเติมพลังใจ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ